สัตว์คือของแท้กล่องมันจะโคตรฟิต สัญญาเราจะมาแกะ cosbaby deadpool สอง กันนะครับขั้นแรกใช้กรรไกรต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับไม่เหมือนผมไม่ใช้มีดนะนะ คือเออ ครับ คือผมชอบแกะแบบสุดๆผมขอแกะนิดนึงนะครับ นะครับ มึงฟิตเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือหนักกว่าเดิม เพิ่มเติมมีมือข้างเดียวด้วย เอาไงดีเนี่ย เออมึงฟิตมากไอ้สัตว์คือของแท้กล่องมึงจะโคตรฟิต แกะได้แล้วนะครับยอมรับเลยว่ากล่องมึงฟิตมาก ฟิตจะจัด งานแท้มึงกล่องฟิตมาก เออ นี่ดึงออกมานะครับ คือต้องเข้าใจว่าขากล้องผมสีม่วงเท่งแล้วเนาะกล้องราคาถูกสีม่วงเท่งมันก็ไม่แปลก เออขากล้องดิเออ นี่นะครับ นี่เลย เปิดแบบงดงาม งดงามเอองามละ นี่คือตัวพี่ภูของเราเออ นี่นะครับพี่ภูของเราเฟี้ยวจัด นี่นะครับพี่ภูของเรา หัวโยกเยกได้ด้วยน่ารักว่ะ งานแท้นะครับนี่ การันตีจากกล่องคือโคตรจะฟงฟกฟกฟิตเลย นี่คือเดดพูลควงดาบปัดลูกกระสุนอยู่นะครับนี่ เฟี้ยวอ่ะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับอู้น่ารัก